ดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเกรซนะครับ วันนี้ ผมพาทุกคนมาเที่ยวตลาดนัดเมืองพลนะครับเป็นตลาดนัดเช้า เขาจะมีอะไรขายบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ไปทุกคน เราไปดูกันเลยครับ ไปครับทุกคน เราไปดูกันเลยครับ นี่ก็เป็นหวยรัฐบาลนะครับ ก็จะมี ตลาดนัดเช้าครับก็มีผักขาย นี่ก็เป็นแหนมคุกนะครับ โอ้ แคบหมูก็มีครับถุงใหญ่มากครับ ด้านนี้ก็จะเป็น อึ่งนะครับ โอ้หลายมากครับ นี่นะครับมุมกว้างนะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นข้าวหลามแมลงทอด นี่นะครับไข่มดก็มีครับทุกคน
ไข่มดแดงใช่ไหม
ไข่มดแดง <laughs> ก็จะมีผักครับต่างๆครับ ก็ชาวบ้านเขามา ใครมีอะไรขายก็เอามาขายได้ครับ กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะครับทุกคน
ว่าจะน้อยกับมาดอกที่ไปสามสวยซะ มาทายกันน้ำมูนี่ได้ล่ะ
นะครับลูกอันนั้นก็มีครับลูก
ว่าได้เข่ากล้องน้ำมูเนี่ย
นี่เขาลูกอะไรนะ ลูกมะนาวโหครับ
คักเด มาทายกันน้ำมูนี่แน่
ครับ ครับ
พูดใจประเสริฐค่ะซื้อบักพริกไข่แน่เด้อไปแจกคน
ครับผม
บักพริกบ้านเฮามันเจียวกับคนมาใหม่ๆจ้าอันละ10แม่ขายขายดีดีทึกสี่
โอ้พริกหลายมากครับทุกคน ครับตลาดนัดเมืองพลนะครับทุกคน
แม่ตลาดเมืองพลค่ะ
เป็นตลาดเช้านะครับ
ตลาดเช้าเมืองพลค่ะนี่ชัยประเสริฐค่ะ
<laughs>
ตำบลเก่างิ้วค่ะ
นี่นะครับผู้คนก็
เจียวก็ป่นมาใหม่ๆค่ะ
เยอะมากครับ ครับ โอ้อันนี้เผาครับเขาเรียกเผาครับ เป็นสาหร่าย นี่นะครับทุกคน ถ่ายไปเรื่อยๆครับ พามาเที่ยวชมดูครับทุกคน มีของหลาย
ข้าวมันนี่ข้าวให้หน่อย
นี่ครับอันนี้ข้าวสารนะครับ
ข้าวกล้องข้าวไรเบอรี่
มีหลายข้าวมากครับข้าวกล้องข้าวไรเบอรี่มีของขายเยอะมากครับมาเที่ยวกันได้นะครับทุกคน โอ้ฝรั่งครับบักสีดาครับ
ผักชีดาไร่ทองประดิษฐ์ค่ะ
ครับโอ้โห ลูกใหญ่มากครับทุกคน ตลาดนัดที่นี่ก็จะมีเช้าวันจันทร์กับเช้าวันศุกร์นะครับ มาเที่ยวกันได้ครับทุกคน ของก็ไม่แพงครับถูกครับ สำหรับยุคโควิดนะครับ อู้ปลาก็มีครับปลานิลครับ ผลไม้ก็มี นี่นะครับทุกคนผักหวานครับ โอ้ผักหวานสวยมากครับมีเห็ดด้วย มีไข่มดด้วยครับ ใครอยู่ใกล้ๆก็มาเที่ยวได้นะครับ มีครบทุกอย่างครับมาที่นี่ไม่ผิดหวังสตอก็มีครับทุกคน โอ้มาไฟครับ ผักหวานก็เยอะมากครับ
มันค่ะสับปะรดจ้า สับปะรดภูแลค่ะหวานกรอบ ตอนนั้นฉันส่งหลายๆแหมวันนี้อันนั้นฉันใส่
นี่นะครับของสดครับ เดี๋ยวเราเดินดูกันไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ปลาสวายตัวใหญ่มาก
ต่อไป10 บาทจ้าของไง ดีใหม่ๆค่ะกล้วยบ้านเฮาค่ะ
นี่นะครับ นี่นะครับเป็นดอกแคนานะครับ ขายได้ครับเขาเอามาขายครับ ผมเคยซื้อไปกินแล้วครับจะออกรสขมๆนิดๆครับ โอ้ผึ้งมาตอมเพียบเลย ครับผม มีแมงดาด้วยครับ เป็นตลาดนัดเช้าครับ ก็จะมีผักขายเยอะแยะมากมายเลยครับ โอ้โหมะม่วง ลูกหม่อนก็มีครับทุกคน อันนี้ลูกหม่อนครับผลหม่อนนะครับ
ลูกมอนลูกมอน
มาเที่ยวได้ครับตลาดนัดเมืองพลครับตอนเช้านะครับ
ได้ชิมได้
เดี๋ยวผมพาเดินดูเรื่อยๆ โอ้มะม่วง ม่วงสวยมาก นี่นะครับก็จะเป็นตลาดนัดแบบ บ้านๆนะครับมีของขาย เยอะมาก สำหรับใครต้องการจะมา ซื้อผักซื้ออะไรนะครับโอ้กับข้าวครับเพียบครับ นี่นะครับขี้เหล็กต้มครับ ไม่ต้องต้มเลยครับซื้อไปแล้วเอาไปแกงได้เลย
เราไปแกงได้เลย
<laughs> ครับ
บ่ต้องต้มอีก
บ่ต้องต้ม อู้แตงก็มีครับ
ไหนดีคะชอบอะไรไหมคะ
แตงสวยๆนะครับ
ลงโล15 บาทจ้า 10 บาทค่ะบักม่วงมัน
นี่นะครับทุกคนดูไปหมุมกว้างๆนะ
3 ถุง 50ค่ะ
หอมกระเทียมก็มีนะครับ
รับต้มเส้น20 บาท3 ถุง 50เลยค่ะพี่อะไรคะ
มีต้มเส้นครับทุกคน หม้ออย่างใหญ่เลยครับหม้อใหญ่มากครับ หน่อไม้ก็มีครับ หน่อไม้หัวใหญ่ๆ มีสินค้าหลากหลายผักหลากหลาย โอ้คอเป็ด
ได้แล้วจ้ะ
วันนี้ก็ได้มาถ่ายให้ดูนะครับ มีโอกาสก็เลยได้มาครับ นี่นะครับผักขะแยงครับทุกคน ผักขะแยงมีเป็นแบบกระถางก็มีครับ เป็นกำก็มีนะครับ ผักขะแยงหน่อไม้
นั่งลอกนั่งลอกผักกะแย่งล่ะ
สวยมากครับ ลอกก็มี เป็นตลาดนัดเมืองพลครับทุกคน มาเที่ยวได้ครับ ถ้าว่างๆก็มาเที่ยวได้ครับยุคโควิดครับไม่แพงครับ
มาไปตั้งแต่นี่แหละ นี่เห็นบ่นี่ลงไปอีกลงไปไม่อีกลงไปคักนี่น่ะ
ครับ
เห็นบ่อีหลอกเนี่ยเด้อไปจับไปกัน
ก็ฝากติดตามช่องเลยนะครับช่องเกตนะครับนะ
อีหลอก
ผักอีลอก
อีหลอกบ้านเฮาคักๆเขาก็ออกได้นี่
ครับ
ออกไหม
ใหม่ๆเลยนะครับลุงแกบอกใหม่ๆนะครับ
ออกไหมครับนี่ออกไหม นางลอกนางลอก
นางลอก
เว้าสุแบบสุภาพเขาก็ต้องว่านางลอก
<laughs> นางลอกครับ
คันอีมันบ่ได้ดอกต้องว่านางลอก
<laughs> ดอกข่าก็มีครับ
ดอกข้าอ่อน
<laughs> ก็จะมี เยอะมากครับผักครับทุกคน โอ้นี่ลูกฮวกครับ ลูกฮวกลูกกบนะครับ ก็จะมีอึ่งก็มีนี่ครับ ใครชอบอาหารแบบบ้านๆครับ หากินยากนะครับ โอเคครับทุกคน วันนี้ก็ พามาเที่ยว พามาดูตลาดนัดครับ สำหรับผมก็ได้หลายอยู่ครับ มีแคบหมูมี มะม่วงครับแล้วก็ กล้วย นี่ครับข้าวต้มหัวงอกด้วยครับ หิ้วกันตัวเองเลยครับ โอเคครับทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมถ่ายทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ